ว่ามายืน ลูกหลานให้ ได้พึ่งลูกพึ่งหลานเมื่อทุกคนลูกหลานก็เอ้ยในความซึ้งเมื่อทุกคนพวกเจ้าคนถ้าเป็นโฮมโพงใจให้ลูกหลานทุกคนเนอะแล้วกับพี่กับน้อง
สาธุ
อยู่นำพี่นำน้องอยู่นำหมู่นำครู
ค่ะ
ทุกคนให้มีแต่คนหักคนคนแพงพวกลูกพวกเจ้าเมื่อทุกคนเนอะ
ค่ะแม่สาธุขอให้แม่แข็งแรงนะ
สาธุอืม
อยู่กับลูกกับหลานไปตลอดไปนะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
สาธุสาธุ
มื้อนี้เอาสิ้นมาสมมาอันแม่ทองพันธุ์เพราะว่าปีใหม่บ่ได้มา เอ่อแม่เอ้ยลูกสาวใหญ่อยู่ซานดิเอโก
อืม
พี่ออดี้
อ่า
พี่ออดี้เอ้ยนี่พี่โนเพนพี่ออดี้ไปอยู่พี่ออดี้มาเบิ่งเจ้านี่มาเบิ่งดูนี่นะแวะมาทักทายแล้วเนี่ย พี่ออดี้
มาออนี่มามา
มาทัก พี่ออดี้ดูทีวีอยู่เนี่ยนะออดี้
สวัสดีจ้าออดี้เนี่ยเขาเขามาทางนี้นะเขาไม่เรียกเธอเลยนั่นน่ะ
อืม
เลวไหมน่ะน้องสาวเธอ
<laughs> แล้วก็มาแล้วก็มา เออ
เพิ่นคาเฮ็ดเวียก
เอา ให้แม่มา
เนี่ยเอาผ้าถุงมาให้แม่มาสมมาแม่
เขาผ้าถุงมาให้แม่มาให้พี่
ของพี่หนูพินไปตั้งห้าผืนนะเขาสมมาแค่สองผืนเอาแต่ห้าผืน
ไม่รู้อ่ะ คนมาด้วยกันสี่คนเราก็ต้องเอาห้าผืน
วัน วัน
ค่าข้าวค่าน้ำค่าที่อยู่ค่าค่าน้ำมันรถ
อ่าโถ ถ้ารู้อย่างนี้จะอยู่สักเจ็ดวันจังคุ้ม
วัน
อยู่เจ็ดวันก็สิบผืน
ขาดทุนโอ้ได้เลย เอาไปหมดเลยสำหรับ for you no problem บุญนะ
พอพอคุ้มค่าว่าติ
อ่าโถ อ่าแม่เป็นไงดีใจบอลูกเต้ามายาม
เออ เออ สบายดีเนี่ยนี่แม่นแม่ทองผันเด้อ
ได้ลูกใหม่ไหมไม่ได้ลูกใหม่อีกไหม
อืม มือนี้ได้อันน่ะลูกไม้มายามมาเยี่ยมยาม เอ่อสองสามคน มาสี่คนเนาะมาเหมือนกันอืม
ครอบครัวครอบครัวใหญ่แล้วมาครอบครัวใหญ่แล้วที่ไหน
เออเออเพราะว่า เพิ่นได้เอา
สิมาเข้ามา
อืมสิ้นเอาพระเวียงมาสุมาแม่ เพราะว่าเดือนห้าเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เลยว่า เอาสิ้นมา สุมาแม่ขอให้ ลูกทุกคนมีความสุข
อีพ่ออยู่ไสเหรอเฮามาผิดมือบ่มื้อนี้เป็นมือพ่อเด้เนาะแม่คือให้พ่อ
เจริญก้าวหน้า เออ มือพอ
อีพ่อไปไสนอนบ่
แม่นบ่อยู่โต๊ะนี่
โอ้ยไปเอิ้น
เห็นแล้วเขียนหนังสืออยู่
บ่โอ
อืมมาเขียนหนังสือแล้วซั่น
้ แม่เอ้ยเพิ่นอันลูกออดี้เพิ่นบอกว่าขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง
อืม เออลูกก็คือกันให้ลูก สุขภาพแข็งแรงคือกันเจริญก้าวหน้า ให้มีความสุขตลอดไปเด้อลูกเด้อตลอด ตลอดเอ่อ งานนานนี้ ว่าเฮามีความทุกข์ความร้อนหยังต่อไปอืม
นี่แหละก็มาก็มายามแม่นี่แหละ ไปใส่ก็ต้องมาแวะหาเพิ่นเนาะแม่ทองพันธุ์เพิ่นเป็นแม่ของเอื้อหนูพินกับซัมแม่ขาน้อยเพิ่นเป็นเสี่ยวกับยายเครือไปมาหาสู่กันเนาะแม่เนาะ
อืม
ถือว่าเอ้าเป็นไงมาหาแม่ทองพันธุ์เป็นแม่
มีความสุขที่สุดเลยได้แม่ใหม่อีกแล้ว
เป็นจังไดเอ้ย
ดีใจหลายๆกลายเป็นกำพร้ากำพร้อยมาตั้งแต่ใด
ได้มาเจอแม่
อืม
เท่าใดแล้วก็มาพ้อแม่
เออ
แม่คำพันเพิ่นใจดีคัก
อืม
เห็นแล้วก็
ใจดีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดอ่าเป็นหยังก็
ก็บ่เป็นหยังแค่
เอาน้ำใจ
สัมผัส
นั่ง
ก็พอแล้วแม่
สัมผัสเมตพอ
นั่งส่งลูก
ซ้ำซ้ำสัมผัส
ลูกแม่แม่มีความเมตตาลูกๆเด้
เออ มีความเมตตาเด้ แต่ก็เป็นปลื้มที่แม่ไปเก็บดอกไม้มาใส่ให้นั่นล่ะที่ไปแต่งขันห้า
อืมอืมอืม
ปลื้มเพิ่นปลื้ม
อันนี้คือบ้านเพิ่นนี่เด้อพุ่นน่ะ
เพิ่นเว้า
คนใดเพิ่นน่ะบ้านเพิ่นเนาะ
อืม
เอา
บ้านเพิ่นกำลังใหญ่หลังสูง
เดี๋ยวสิไปเตรียมตัวมื้อนี้เพิ่นสิเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งแม่นอมเลี้ยงส่งแม่ลำไยเนาะ
อืม
เลี้ยงส่งบ่มีอาหารยังมีแต่ซุปผัก
โอ้อยากกินนั่นล่ะ
นี่แหละเฮาอยากกินนะแม่
ไม่ต้องไปกินแล้วกิน
อืม
อืมอืม
ไรแล้ว
นี่ล่ะซุปผักแต่เมืองหลวงเนาะแม่เนาะ
สั่งอัน
เออ
สั่งคุณนายอัน
อันนี้อาหารแถวเมืองหลวงเด้อ
เออ
อืม
อืม
ลูกกูดีบ่มาบ่ได้กินแล้ว
เออ เอาติดตามต่อไปเด้อบ๊ายบาย
<laughs> จ้า บาย
เพิ่นบอกว่านึกถึงตลอดเลยเพิ่นคิดฮอดเจ้าตลอดตุ
จ้า
โอเคอาบาย
แม่ก็คิดฮอดเจ้าคือกันล่ะนางเอ้ย
อืม
ว่าซ่าน
บายบาย
บาย
อุ๊ยอะไรเนี่ย พี่ก้อยไม่ยอมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่รอลูกสาวอีกคนเซ็ตเจ้า
อืม อืม
บ้านใหม่หรือหลังเก่าคะ อ๋อบ้านพี่หนูพิน
นั่น
บ้านหลังเดียวอยู่ลาสเวกัสนี่ไง
หลังเดียวนี่แหละ
หลังที่พี่ออดี้มานอนไง เออพี่ก้อยอันบอกว่าไม่รอลูกสาวเลยเดี๋ยวตามมาก็ได้เดี๋ยวจัดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
โอเค
ยังยังรออยู่นะจ๊ะ เสื้อก็ยังรอผ้าสบายก็ยังรอจ้ะไม่ต้องเสียใจนะคะ
ยังรอ ถ้างั้นเดี๋ยวจะเริ่มต้นใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวกลับมาบาย